ฉันชื่อไอด้า ฉันอายุ ยี่สิบ ปี และยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่อยู่เลย ฉันรู้ว่ามันเป็นเพราะฉันพลาดโอกาสดีๆ ในการโบยบินออกจากรังแห่งนี้ และมาตอนนี้ฉันกลับรู้สึกกลัวที่จะจากไป และปล่อยพวกท่านไว้ตามลำพัง และนี่คือเรื่องราวของฉัน มันเริ่มจากฉันเป็นลูกที่พ่อและแม่ตั้งตาคอยมานาน พวกเขาแต่งงานกันมานานถึง สิบห้า ปี ก่อนที่จะได้ยินประโยคที่ว่า ดีใจด้วย คุณกำลังตั้งครรภ์ และตอนที่ฉันเกิด พวกเขาก็มีอายุมากกว่า สี่สิบ เข้าไปแล้ว และใช่ มันเป็นช่องว่างระหว่างวัยที่ค่อนข้างห่างกันมากเลยทีเดียว และแน่นอนตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันมักได้ยินคำถามอยู่เสมอ ตอนที่พ่อกับแม่มารับฉันที่โรงเรียนอนุบาล ว่าคนที่มารับฉันเป็นแม่หรือว่าคุณยายกันแน่ อะไรประมาณนั้นน่ะ จริงๆ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้สร้างความอึดอัดใจหรือน่าอายอะไรหรอก แต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับฉันก็คือ เรื่องทัศนคติที่พ่อและแม่มีต่อฉันต่างหาก เพราะพวกท่านมักจะกลัวว่าจะพลาดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ เช่น พวกเขาไม่เคยอนุญาตให้ฉันไปนอนค้างบ้านเพื่อนเลย แต่เขาก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆของฉันให้มานอนที่บ้านเรานานแค่ไหนก็ได้ และแม่ก็มักจะทำอาหารอร่อยๆให้เรา ส่วนพ่อก็มักจะเล่นกับพวกเราเสมอ ไม่ว่าจะยอมให้ขี่หลัง ไปจนถึงเล่าเรื่องสนุกๆในวัยเด็กของเขาให้พวกเราฟัง คุณอาจจะคิดว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรแย่ตรงไหน ใช่ ตอนนั้นยัง แต่เมื่อฉันเริ่มโตขึ้น ฉันก็เริ่มต้องการพื้นที่ส่วนตัวบ้าง ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันอายุ สิบสอง ปี ฉันได้ไปออกค่ายพักแรมเป็นครั้งแรกในชีวิต เพื่อนๆทุกคนในโรงเรียนไปที่นั่นด้วยกันหมด และฉันรู้ดีว่ามันจะต้องเป็นสัปดาห์ที่เยี่ยมมากที่ทะเลสาบแห่งนั้น แน่นอนว่าฉันต้องโน้มน้าวพ่อแม่ด้วยความยากเย็น เพื่อพยายามให้พวกท่านเชื่อว่าทุกอย่างจะโอเค สุดท้ายพวกเขาก็อนุญาต และนั่นทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขที่สุดในโลกเลย ยกเว้นก็แต่ในวันที่ออกเดินทาง เมื่อพ่อของฉันยืนยันว่าเขาต้องการขับรถตามไปส่งจนกว่าพวกเราจะถึงจุดหมาย เด็กผู้ชายคนหนึ่งล้อเลียนฉันว่าฉันมีบอดี้การ์ดสูงวัยส่วนตัวติดตามมาด้วย และทุกคนในรถก็พากันหัวเราะ ไม่เว้นแม้กระทั่งคนขับรถบัส และพอฉันโตขึ้นมาอีกหน่อย มันก็เป็นช่วงที่ฉันต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ และไปออกเดทกับหนุ่มๆบ้าง เดาซิว่าพ่อแม่ของฉันทำยังไง พวกเขาจะคอยมารับฉัน ไม่ว่ามันจะดึกดื่นค่อนคืนแค่ไหน ใช่ พวกเขาเคยตั้งกฎเคอร์ฟิวให้กับฉันเลย จนเพื่อนบางคนถึงกับอิจฉาที่มีพ่อแม่หัวคิดก้าวหน้าแบบนี้ แต่สำหรับฉันมันออกจะพิลึกพิลึก แบบว่าก่อนที่จะกลับจากงานเลี้ยง แล้วฉันต้องกดเบอร์โทรหาพ่อเพื่อบอกเขาว่าฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว และขอให้เขาออกมารับ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาต้องการอยากควบคุมฉันหรอก แต่ฉันว่าน่าจะเป็นเพราะความห่วง และพวกเขาอาจจะอยากทำตัวให้ดูเจ๋ง เพื่อให้ดูเหมือนว่าตัวเองดูเด็กกว่าอายุจริงก็เป็นไปได้ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในวันเกิดครบรอบอายุ สิบแปด ปีของฉัน ฉันอยากจะได้รถเป็นของตัวเองมาโดยตลอด และพ่อกับแม่ แม้ว่าพวกเขาจะพยายามทำตัวเจ๋งแค่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่เคยซื้อรถให้ฉันสักที แถมยังสงสัยอีกด้วยว่าทำไมฉันถึงอยากได้มัน ในเมื่อฉันมีพ่อที่คอยไปรับไปส่งทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ฉันจบมัธยม และได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสองแห่ง แห่งหนึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปชั่วโมงหนึ่งด้วยการขับรถ ส่วนอีกแห่งอยู่ไกลอีกฟากของประเทศนี้ คุณคงพอเดาออกว่าฉันจะเลือกเข้าเรียนที่ไหน ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะย้ายออกไปจากพ่อกับแม่พวกเขาไม่ได้แค่เสียใจธรรมดา เมื่อรู้ว่าฉันตัดสินใจเลือกมหาวิทยาลัยไหน แต่พวกเขาถึงกับโศกเศร้าอย่างหนัก แม่ถึงกับกุมหน้าอกแล้วร้องไห้คร่ำครวญว่าทำไมฉันถึงต้องจากไปไกลขนาดนั้น และไปใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในหอพักโทรมๆส่วนพ่อก็เริ่มกังวลว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งที่เขาโปรดปรานที่สุด นั่นก็คือการได้เป็นโชเฟอร์ส่วนตัวให้ฉันอีกแล้ว พูดตามตรง ฉันเองก็เสียใจไม่แพ้กันที่ทำให้พวกเขาต้องเสียใจ จนแวบหนึ่งมันทำให้ฉันเกือบที่จะเปลี่ยนใจแต่แล้วฉันก็ไม่ ดังนั้นทุกคนจึงต้องเริ่มทำใจยอมรับกับทางเดินชีวิตใหม่ของฉัน สองสามวันก่อนที่จะถึงวันเกิด ฉันเห็นว่าทั้งพ่อและแม่ทำท่ากรุ้มกริ่มทุกครั้งที่พวกเขาเห็นฉัน ฉันก็เลยคิดเอาเองว่าพวกเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเตรียมไว้เซอร์ไพรส์วันเกิดฉันแน่ๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นรถคันใหม่ ซึ่งนั่นทำให้ฉันใจจดใจจ่อมากขึ้น และแล้ววันสำคัญก็มาถึง ฉันตื่นตั้งแต่เกือบหกโมงเช้า และรีบลงไปหาพ่อและแม่ เพื่อให้พวกเขาได้อวยพรวันเกิดให้ฉันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งคู่ตื่นก่อนหน้าฉันแล้ว และกำลังทานอาหารเช้ากันอยู่ หลังจากที่จูบกอดกันยกใหญ่ แม่ก็พูดพร้อมน้ำตาว่าฉันดูโตมากแค่ไหน จากนั้นพวกเขาก็บอกว่ามีของขวัญที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่จะมอบให้ แล้วพ่อก็ส่งเอกสารแผ่นหนึ่งให้ฉัน ใจความสำคัญมันบอกว่าบ้านของเราได้ถูกขายแล้ว ตอนแรกฉันยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร จนพ่อกับแม่บอกด้วยน้ำเสียงที่แสนปิติยินดีของพวกเขาว่าบ้านของเราได้ขายแล้ว และพวกเขาก็ได้ซื้อหลังใหม่ที่อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยของฉันเพียงขับรถแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้น ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง พวกเขาคิดว่าฉันจะดีใจที่พวกเขาจะย้ายบ้านไป แต่ความรู้สึกของฉันมันเหมือนกับว่าความฝันมันถูกทำลายแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ไม่ใช่แค่เพราะของขวัญที่น่าผิดหวังชิ้นนี้ แต่เป็นเพราะฉันคาดหวังถึงบางอย่างที่แตกต่างออกไปสิ้นเชิง และพวกเขาก็รู้ว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ฉันไม่กล้าที่จะนึกถึงกิตติศัพท์ที่กำลังรอฉันอยู่ที่มหาวิทยาลัยเลย ถ้าทุกคนรู้ว่าพ่อแม่ของฉันถึงกับย้ายตามฉันไปอยู่ที่นั่นด้วยฉันเริ่มหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ฉันคิดว่าตัวเองสติแตกไปแล้ว จนพ่อกับแม่เริ่มตกใจกลัว ฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และไม่ช้าก็ร้องไห้โฮออกมา ฉันบอกพวกเขาพร้อมสะอื้นไปด้วยว่า ฉันผิดหวังกับเรื่องของขวัญขนาดไหน แต่เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาไม่เข้าใจฉันเลย และมันคงจะเป็นแบบนี้ตลอดไป จนกว่าที่พ่อแม่จะเริ่มแก่ตัวลงไปเรื่อยๆ ฉันจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากพูดทุกอย่างที่ฉันคิดเกี่ยวกับการที่พวกเขาคอยเกาะติดแจ และประคบประหงมฉันจนเกินเหตุ การสนทนานี้กลายเป็นอะไรที่ยากเกินจะรับไหว ฉันรู้สึกได้ว่าทุกคำพูดของฉันมันทำร้ายจิตใจพ่อกับแม่แค่ไหน และเมื่อฉันพูดจบแล้ว พ่อแค่เดินออกจากครัวไปเงียบๆ และแม่ก็เริ่มหันไปอบเค้กวันเกิด แม้ว่าเธอจะยืนหันหลังให้ แต่ฉันก็รู้ว่าเธอกำลังร้องไห้อยู่ ฉันกลับไปที่ห้อง แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกอกตัญญูที่สุดในโลกนี้แล้ว ในตอนค่ำหลังจากงานเลี้ยงวันเกิดสิ้นสุดลง และเพื่อนๆก็ได้กลับกันไปหมดแล้ว พ่อก็บอกว่าเขามีของขวัญอีกชิ้นที่จะมอบให้กับฉัน มันทำให้ฉันเครียดขึ้นมาเล็กน้อย คุณคงเข้าใจนะ เพราะหลังจากชิ้นแรกที่ฉันได้ มันทำให้ฉันสติแตกไปแค่ไหน แต่คราวนี้พ่อยื่นกุญแจรถให้ฉัน เขาบอกว่าเขาคิดกับแม่มาตลอดทั้งวันเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันพูด และพวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าฉันควรจะอยู่ที่หอพัก และมันคงจะดีกว่าถ้าฉันมีรถขับเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะได้กลับมาเยี่ยมคนแก่ที่บ้านสองคนได้ อย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดี และนี่ก็เป็นครั้งที่สองของวันที่ฉันไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน ในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง และแถมยังได้รถด้วย สองสามวันถัดมาข้าวของของเราได้แพ็คเสร็จเรียบร้อย เพื่อเตรียมย้ายไปอีกเมือง อย่างที่คุณรู้ว่าบ้านนี้ถูกขายไปแล้ว แต่มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจ ที่ทำให้ฉันไม่มีความสุขได้อย่างเต็มที่ ฉันคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการที่ฉันได้ทำร้ายจิตใจพ่อแม่ด้วยคำพูดที่ว่าฉันไม่ต้องการให้พวกเขาได้อยู่ใกล้กับฉันอีกต่อไป แน่นอนว่าชีวิตใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัยและการได้อยู่หอพัก มันเป็นอะไรที่วิเศษราวเทพนิยายสำหรับฉันเลยล่ะ ฉันคิดว่าในที่สุดฉันก็ได้อยู่นอกสายตาพ่อแม่สักที ผู้ซึ่งก่อนหน้านี้มักจะเข้ามาถามฉันตลอดเวลาว่าฉันต้องการอะไรหรือเปล่า และในที่สุดก็ไม่มีเพื่อนๆมาคอยล้อเลียนให้ฉันต้องอับอาย แต่นั่นมันยังไม่หมดแค่นั้นแม้ว่าพ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่ข้างกายฉันอีกต่อไป แต่พวกเขาก็ได้ใช้ประโยชน์จากยุคดิจิตอลอย่างเต็มที่ ฉันได้รับข้อความจากแม่แทบจะตลอดเวลา อย่างเช่นถามว่าฉันกินข้าวหรือยัง วันนี้กินอะไร อ้อ แล้วเธอก็ถึงกับขอให้ฉันส่งรูปอาหารที่กินไปให้ดู รวมถึงรูปห้องเรียน และแน่นอนรูปเพื่อนๆด้วย มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังเตรียมตัวไปเรียนคาบต่อไป ฉันก็โทรไปหาแม่เพื่อบอกว่าฉันคงไปหาพวกเขาไม่ได้ เพราะฉันยุ่งมากเกี่ยวกับเรื่องเรียนและต้องเข้าห้องสมุด ตอนนั้นมันค่อนข้างดึกแล้ว และเธอก็แอบเข้ามาในมหาวิทยาลัยเพื่อนำอาหารเย็นมาให้ ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นที่จะมาเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น และได้โปรดอย่าคิดว่าฉันไม่เคยลองพูดเรื่องนี้กับพวกเขา ฉันทำแล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันบอกเขาว่าฉันโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว พวกเขาก็จะทำหน้าผิดหวัง แต่ว่าไม่รู้สิ ฉันเดาว่ามันน่าจะเป็นเพราะด้วยวัยของพวกเขาละมั้ง ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลังจากปิดภาคเรียนครั้งที่หนึ่ง ฉันถึงได้ตัดสินใจบางอย่างอย่างดีที่สุด เพื่อให้พ่อกับแม่ไม่ต้องแวะมาหาฉันที่มหาวิทยาลัยอีก และนี่คือฉันในฐานะนักศึกษาวัย ยี่สิบ ปี ผู้ที่ออกไปเที่ยวกับเพื่อน ไปปาร์ตี้ และพบปะหนุ่มๆ แต่ก็ยังคงต้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่สูงวัยทุกคืน ก็แทบทุกคืนน่ะ ใช่แล้ว ฉันปฏิเสธที่จะอยู่หอพักอีกต่อไป และย้ายกลับมาอยู่กับพ่อแม่อีกครั้งในบ้านหลังใหม่ ที่อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยแค่ ยี่สิบ นาที และคุณรู้อะไรไหม มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ คุณเคยกลัวการทำให้พ่อแม่เสียใจบ้างไหม และคุณหักห้ามใจตัวเองกันอย่างไรบ้าง ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ฉันรู้ในคอมเมนต์ และกดไลค์เรื่องราวของฉันด้วยนะ บาย